นอกเหนือจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับในวันที่ 1 กรกฎาคมที่จะมาถึงนี้นะครับก็จะมีการยกเลิก Thailand Pass ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางไปมาได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นแต่อย่าชะล่าใจในเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับจะได้ไม่เกิดเป็นพิษเป็นภัยให้กับตัวเราเองนั่นเองนะครับนะฮะดีใจมากๆเลยเราลองไปฟังเสียงนะครับในส่วนของพ่อค้าแม่ค้ากันบ้างนะครับผู้ประกอบการเขาได้ขอบคุณรัฐบาลครับที่ได้ยกเลิก Thailand Pass ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่จะถึงนี้ซึ่งก็เป็นไปตามที่ประชาชนเรียกร้องนะครับในขณะเดียวกันก็มีเอเย่นทัวร์จากมาเลเซียครับได้เข้ามาดูพื้นที่จังหวัดสงขลาหลังจากที่ประเทศไทยเปิดประเทศนะครับเพื่อที่จะได้นำไปโปรโมทลงในโปรแกรมทัวร์หลังจากมีการปลดล็อก Thailand Pass นะครับ ท่านผู้ชมครับสถานการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาหลังจากที่ได้มีการเปิดประเทศไปแล้วกำลังเข้า 3 เดือนนะครับณวันนี้ก็เริ่มมีชาวมาเลเซียนะครับทยอยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวในขณะเดียวกันวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่กำลังจะถึงนี้ทางรัฐบาลก็ได้มีการยกเลิกระบบ Thailand Pass ไม่บังคับให้นักท่องเที่ยวซื้อและแสดงเอกสารการทำประกันสุขภาพรวมถึงมาตรการผ่อนคลายต่างๆในการผ่านด่านศุลกากรข้ามพรมแดนเข้ามาซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการกระตุ้นยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เพิ่มมากขึ้นและจะได้ทำให้มีจำนวนผู้ที่เดินทางเข้าไทยเพิ่มมากขึ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็จะได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีเอเย่นทัวร์จากมาเลเซียได้เดินทางเข้ามาดูพื้นที่ในจังหวัดสงขลาหลังประเทศไทยเปิดประเทศเพื่อจะนำไปโปรโมทนะครับลงในโปรแกรมทัวร์หลังปลดล็อก Thailand Pass ทำให้ขายทัวร์ได้ง่ายขึ้นตอบโจทย์ได้ง่ายขึ้นและผู้ประกอบการร้านขายเสื้อผ้าชายหาดสมิลาก็เริ่มรับเงินต่างประเทศทั้งเงินดอลลาร์สิงคโปร์เงินริงกิตมาเลเซียเงินรูเปียอินโดนีเซียสำหรับค่าเงินของมาเลเซียณวันนี้1ริงกิตแลกเป็นเงินไทยขึ้นไปเป็น8 บาทแล้วนะครับก็เลยทำให้ชาวมาเลเซียตัดสินใจซื้อของได้มากขึ้นเรียกได้ว่าเงินของมาเลนั้นตอนนี้ค่าค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับคุณนิชามนชูมนุษย์เจ้าของร้านนัชชาของฝากก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับว่ารู้สึกดีใจที่มีการยกเลิก Thailand Pass แล้วก็เชื่อว่าแม่ค้าที่ติดชายแดนไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่สงขลาพัทลุงกระบี่พังงาเนี่ยดีใจหมดเลยนะครับเพราะเรารู้ว่าหลังจากนี้ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้วก็จังหวัดสงขลาของเรานะครับเอาละครับก็ชื่นชมยินดีนะครับกับในส่วนของการที่มีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจารย์พิพัฒน์ได้มีโอกาสไปมีส่วนร่วมในการกีฬานะครับก็เฉลยเลยแล้วกันเป็นหาดใหญ่ Ultra Trail นะครับก็ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียทราบข่าวแล้วก็ได้มาเข้าร่วมด้วยเขาดีใจมากๆเลยนะฮะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในประเทศไทยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนทางแรกสุดเลยทีเดียวนะครับที่จะ ดึงดูดนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราดีขึ้นนะครับแต่อย่างที่เรียนได้ทราบหลังจากนั้นก็ควรที่จะมี Plan B Plan C ต่อไปซึ่งทางด้านผู้อำนวยการนะครับรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับคุณภัทรานะครับนะฮะก็เป็นอะไรที่ท่านก็เรียกได้ว่าเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังวางแผนนะฮะ หาข้อมูลนะครับในการที่จะช่วยเหลือนะครับในส่วนของหาดใหญ่อย่างเต็มที่นะครับ